กี่เราอีตายเอิงแล้ว ควายมีกาว่ารถยนต์ไอ้ปี้ว่า นั่นมีกาตรงไหน
มึงอย่าลืมว่าคนไทยได้กินข้าวนี่เพราะควาย
เจอควายอู้ไงกิน กดหม้อเป็นเนื้อควายฮะ
มันมากดหม้อไหมแต่ควายมันตำหน้า มึงต้องนึกถึงบุญคุณควาย ควายมันไถนาปลูกข้าว มึงอย่านึกแต่แต่อุ้งเลยต้องนึกเหล็กปลูก ก่อนนี้มีซานั้นมีอะไร
มีโรงพัก
ควายจับปอว ก็ดีเลย
ก้มขึ้นแม่มึง
รู้แล้วนะกูจะคุยแล้วนะ เรียวเรียวเลย นี่ถ้ากูจูนกูต่อยแล้วนี่ เนี่ยจนก็ไม่ก้าวข้างคนดี ตนต้องก้าวข้างผมบอกผมเป็นคนดีตนหน้าที่ของตนคือเจ้าควายเจ้าเมืองก็ พอแล้วกูก็นึก กูไม่ยอมแพ้ กูแลกให้คนในประจักษ์ว่าควายมีกาว่ารถยนต์
มึงก็แรงก็ว่าเลย กูตามแล่
ก็ควายมันจะมาตำหน้า ใต้หน้าอุ้งอาโปลกข้าวให้คนในอุ้งข้าวกินข้าวมีควายเราได้กินข้าว แต่มีรถมึงได้กินข้าว
กูแค่ไปโลตัส ไม่ดีว่าไปยืนควัดไอ้ดำข้าวมุกอยู่ กูตามแล่
เร่งเปรนเปรนเป เนี่ยคนคิด คนเยินย่อแต่วัตถุนิยมไม่รู้จักหันหลังไปแลเมื่อครั้งที่เรายังเป็นเด็ก มึงงั้นเป็นคนหมดอนาคต ไอ้บองล่านี่พระเจ้ากา มีตีดินอยู่ที่ปลายพอแม่ให้เป็นมรดกมันค่ายไปเจอรถ ก้นตะไคร้ดินเจอรถและหมดอนาคต มึงอย่าลืมว่ารถยิงวายราคายิงตกแต่ที่ดินยิงวายราคายิงสูงเพราะฉะนั้นที่ดินย่อมมีค่าว่ารถยนต์
นะอ๋อก็กูไม่ไหวเลยสมมติว่าแม่มึงกายนักต่อเดียวอีไปหมอมึงหลากไปในดินสิบหลายอันตึ้งไหมอ่ะ ฮะ กูตามแหละเต้ย ก็ให้ใจเดือนฉีดยาให้นะ นะก็ให้พึ่งคือเอ็กซเรย์แล้วว่าแม่มึงกายได้ กูกวนหัวจะดัด แต่กูได้โดนจะดัด
นี่ตายห้องขึ้นแล้วเหรอ
คนเราอย่าเดือดต่อค่ะเลือดไปนะ รถยนต์ก็มีขาไปจริงดินก็มีขาไปจริง
แต่ดินมันปลูกต้นไม้ได้รถยนต์มึงเอาทำไมได้
เห็นแม่มจัดเอาดินใส่กระบะแล้วพอดีปรี หยายแปรกูกันเนี่ย กูตามเลยมึงปลูกว่ามันปลูกกันปลูกยี่สิบไร่ปลูกในดินจริงเวลาไปใกล้มึงแบกไปรถ เดินตูนไปตีหนึ่งห้าโล กันไม่หรอกกูตามเลยเต้ยกล้องตุกยางมันจำกันจังไปอยากเคยมาดีว่าเคยกวนว่าอะไรตายห้องลาด
แหลมปากขึ้นนี่ตายห้องแล้ว แต่กูตื้อว่าเอาจากควายกูมีการติดจุด ฮ่านควายกูแค่ได้ฮ่านควายกูแค่ได้
ไอ้รถกูก็รุ่นเนอะ ฮะ กล้องกูเตะประตูกว่าป้าเด็ดจะเตะหนังกล้องจูต้องเตะหนังก็เต็มเปรียแล้ว ก็กูไปกรุงเทพไม่เกินที่มาจะบงตึ้งควายสู้เดือนละปีครึ่งก็ไม่พอ
เครียดจำตี
ไม่ได้ได้ไร มึงบอกมาควายมีกาตุ่งได้
ควายกูแก้ได้แล้วยังแกงได้นอนฮ่ามึงแปรที่นี่มึงแปร มีงานแต่งงานงานขึ้นบ้านไม่ก็แกงควายก็ลุยเคยมีงานใกล้ขึ้นบ้านไม่หรือว่างานแต่งงานโกบ่าวเจ้าเจิญแกงมารับประทานอันแหละแกงกว่าจุนเนอร์กลัวปลิงไว้เรียบร้อยแล้ว มีงานแต่งงานในมั้งแต่แกงกว่าจุนเนอร์รถมึงอันแข่งไม่ได้
แกงได้แต่ว่าแม่มึงกินไม่ล่ะ อีแกงรถยนต์กู
อ๋อนะกูไม่ยอมแพ้ รถยนต์มึงกันแกงได้จริงแต่ไม่เคยกิน ควายกูลองแกงมาตั้งแรกคนกินลุยแต่รถมึงไม่เคยกิน
กินลุย
เคยกินละรถ
นิ่ม ไม่ต้องแกงกว่าป้ากินสดๆตั้งตากวนไว้แรกสองเดือนนะ กูบอกให้ดูเสีย แกงหนักหน้าควายมีกา
ก็ควายมีกา มึงนึกถึงจะไม่บรรพบุรุษใจบองละ ยุคจะไม่บางราจันนายตองเม่นเป็นวีรบุรุษแห่งกายบางราจันก็ยังแก้ควายไปยิงปลาหมาก็แก้ควายไปยิงปลาหมา
ให้ดังเลยนะปลาหมามาไล่โรงไม่ต้องเล่นกันต่อเดียวนี่ ให้ดังเลยนะ มึงรู้แต่กันจะมาสักโรงปลาพองก็ได้ใต้ห้องตันแล้วต่อเดียว ยิงเลยนะ คนเนี้ยคนบ้านเราไอ้ป่อเปือนมาโย่รวมประเทศ มาโย่รวมแผ่นดินปรำตีปรินปรำตีลอก ปรำตี รบเปือนปาหมากะคนมีอาการเหมือนเรามีหัวใจมีมือมีเท้ามีปากมีหูมีมูก ที่ประเทศของอาเซียนรวมปาหมาอยู่กัน รวมเก้าสิบรวง ปนกันเป็นหนึ่งเลี้ยงสร้างความปลอมเพรียงให้คนจาวีเพื่อนก็ได้เห็นว่าคนไทยเราเนี่ยจะย่ำเมืองยิมแต่ไม่แก่ปรำใจยิงปรำใจรบ เนี่ยมึงไปเครียดได้ป่าหมา
แล้วปลาหมาพี่น้องโปมึงเออเดี๋ยวมึงตื้อ
มาปีน้องเปิ้มเนี่ยมึงเครียดได้กูตามแล่ดิ
มึงคิดมาแหลกจะไม่ยุกเทว่ากรุงศรีอยุธยา ป่าหมามันตีกรุงศรีอยุธยาจนย่อยยับ ถ้าไม่ปลอบป่าหมาแล้วปลอบเคยกูเจ้าแร่ กรุงศรีอยุธยาได้แปรไปปล่อยได้
เพราะป่าหมาเพราะเขา
กูกูไม่เล่นแล้วยอมไม่แล้วกู กูนี่เดี๋ยวนี้อ่ะนี่เรากูไม่เล่นอ่ะ กูยอมรับว่า ว่าควายกูโซ่รถยนต์มึงไม่ได้ แต่โหลกูไม่เคยตามพวก
โง่แล้วเออ เรื่องเรื่องตามพวกเราเออ
พี่น้องชาวหาดใหญ่ที่เคารพ ผมนายปูนคนจนถึงว่าจนเงินทองเนี่ยไม่จนความคิด สอนโลกให้เป็นคนดีครับ ลูกสาวผมเจ้คนไม่เคยตามผัวลูกสาวเจ้คนแต่งงานตั้งเจ้แล้วคนหนึ่งแต่งไม่ทำแต่ยีที่พุ่น
โอ้ลูกห้อง ร้อยแล้วเจ้าของควาย
ลูกกูนายบอกล่ะ บอกให้ได้รู้กันตั้งเป็นเลยว่าลูกกูตามพวกเป็น ไม่เคยแต่งงานเลยแต่มันไม่จั่วมันลูกไอ้ปูนลูกกูตามพวกจริงแต่มันตามหนเดียวต่อวันนั่น
โอ้ยายแพ้เลย ร้อยเจ้าของควายจนเนื้อ ทำเพื่อวันหุ้นเลย
โอ้ไม่เกี่ยวเดือนหนึ่งได้แต่แรงกี่แรงตามพวกติงสามหมื่น กูกอง อันเออเดือนหนึ่งกี่แสนกูมึงกี่แรงตี เดือนหนึ่งจำที่พัวเลยไม่ว่าว่า อันเดือนกุมภาใกล้ลูกกูได้ไม่ครบได้จำยี่แปดพัว อ๋อใกล้เด้อเออ คนเราอย่าไปคิดมาก อย่ากุมกี่ดอนกูไม่จบเมียเม็ดกว่าป้าละละกูจัดเม็ด
ดอนนักหน้านะ
อ๋อไม่เกี่ยว
ขอบคุณรางวัลที่มอบให้กับรอยห้าสิบ อ่ะโอ้จ้องรอยห้าสิบให้ได้นั่งมาได้นั่งได้จ้องรอยห้าสิบก็พอได้ไว้ใจมันรอด
เห็นไหมใจมันควาย
แรงหยิดหมีมึงเลย จำเจ้าควายกูดู
ใจมันควายนี่ ให้กูน้อยกันมันควายกูจบ
ใจปลาไว้บ้าเออ
เรียน
เพราะนั้นคนเราต้องสร้างคุณงามความดีให้มาก
นายบองล่านี่จอเพื่อรบกับเมีย
ขอรบบอยผมไม่เกี่ยวเคย เรื่องรบนี้รบแต่บรรพบุรุษดู เมียกูกันเหนื่อยกันกว้าวเลยตัวตัดเล่ได้ตัวเครื่องทำใจเหลืองให้ได้ กลางคืนเล่ละเกินพวกกลางนึกนอนบื้อคือนั้นช่วยใกล้กูแล้วก็แจ้งลบลังเจนปะนันเจิง กูต้องป้างกว่าเปลืองพยาควาย แม่มันเหลือดตั้งป้าปืนแตกคือนั้น
เมียมึง
เออกูต้องลูกตาจูด
เห็นลูกตาจูดไปน้อย
ไม่รู้ไปตั้งอยู่ไหนลูกเบ้าป่าไม้ลบเอาไปเลยพ่อเนตรนาคราชวะ
บ้าตัวตัด
บ้านเราบ้าตั้งรุ่นนี่ นายดูเมียก็นอนรองอยู่ แม่ยายมาตึงเอ็นก็ห้ามไปโรงพยาบาล
ห้ามเมีย
เออไปนอนโรงพยาบาลเพราะว่าเพราะว่ากำอีกวันหนึ่งกูไปเยี่ยมกว่าเป็นไงบ้างอะน้องวลภา เมียว่าไม่ต้องมายุ่งกับลั่นทม
อ๋อ
ทมทนไม่ไหวกับการกระทำของพี่ทมจะย้ายไปอยู่ในกระบอกไม้ไผ่
กับยอพระกลิ่น
อ่าร้อย